สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มจับฉลากรายชื่อผู้โชคดีลุ้นสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงสิบเส้นสิบรางวัลกับแคมเปญขายรถลุ้นทองค่ะ และวันนี้เราได้รับเกียรติจาก ซี อี โอ บริษัท JUST CAR ค่ะ คุณเอิร์ธวิศวิทแซ่อุ้ยเป็นผู้จับรางวัลในวันนี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ครับผมเอิร์ธวิศววิทย์นะครับ ซี อี โอ ของ JUST CAR นะครับ ก็ขอบคุณนะครับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่คอยสนับสนุนเรานะครับ หวังว่ากิจกรรมแจกทองนี้จะเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยให้ทุกคนสนุกสนานกับการที่มาร่วมงานกับ JUST CAR นะครับ ขอบคุณครับ
และก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะ ขอเชิญคุณเอิร์ธเริ่มจับรายชื่อผู้โชคดีทั้งสิบท่านได้เลยค่ะ
โอเค นี่ครับ
เราได้รายชื่อผู้โชคดีท่านแรกแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณนันทวัฒน์ค่ะ
เย้
และผู้โชคดีท่านที่สองนะคะ
อุ้ย
ขอแสดงความยินดีกับคุณอำนาจค่ะ และผู้โชคดีท่านที่สามนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณพัชชิตาค่ะ และผู้โชคดีท่านที่สี่นะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณสมเจตค่ะ และผู้โชคดีท่านที่ห้าค่ะ ได้แก่คุณ ขอแสดงความยินดีกับคุณรัชนกค่ะ ผ่านไปแล้วครึ่งทางแล้วนะคะ ไปกันต่อค่ะ ผู้โชคดีท่านที่หกนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณวราพลค่ะ และผู้โชคดีท่านที่เจ็ดนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณสาครค่ะ และผู้โชคดีท่านที่แปดนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณอัญวินค่ะ และผู้โชคดีท่านที่เก้านะคะ ผ่านไปแล้วเก้าท่านนะคะ ผู้โชคดีท่านที่เก้าได้แก่ คุณวิสัญญูค่ะ ต่อไปจะเป็นผู้โชคดีท่านสุดท้ายของเรานะคะ ท่านที่สิบค่ะ และผู้โชคดีท่านที่สิบนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณดนทวันค่ะ และตอนนี้เราก็ได้ผู้โชคดีครบทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเชิญคุณเอิร์ธกล่าวอะไรสักนิดนึงค่ะ
ครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าทุกๆท่านนะครับแล้วก็ partner เราทุกท่านนะครับยังไงก็ฝากสนับสนุนเราแล้วก็ติดตามผลงานกิจกรรมดีๆของเราแบบนี้ต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับ ขายรถกับ JUST CAR ได้ราคาสูงครับ
และวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณเอิร์ธมากนะคะ ที่มาร่วมจับฉลากกับพวกเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เราก็ได้ผู้โชคดีครบทั้ง สิบ ท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางบริษัทจะได้ติดต่อกลับหาคุณโดยด่วน อย่าลืมรับสายเบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม เก้า สอง แปด ด้วยนะ และผู้โชคดีสามารถยืนยันสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ มิฉะนั้นจะถือว่าสละสิทธิ์นะคะ แล้วพบกันวันมอบรางวัลวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกา แล้วเจอกันค่ะ